สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็สิมาอยู่กับช่องเงาะป่า Channel จ้ามื้อนี้สิพามาเบิ่งควายแม่สาวเป็นไปเหมาะสำหรับที่เกษตรกรที่สิหัดเลี้ยงใหม่จ้ามื้อนี้เราก็สิมาพ้อกับคนเลี้ยงควายจ้า
สวัสดีครับ ผมคนเลี้ยงควายคือเก่าครับมื้อนี้ก็มาขอเปิดราคาควายครับผม มีแม่สาวครับตัวหนึ่งอายุอานามเพิ่นนี่ก็ประมาณสองปีนี่ล่ะเออ อัตลักษณ์เพิ่นก็ครบครับ มีเบิดตาแต้มแก้มจ้ำครับ
เออ ตาแต้มแก้มจ้ำจ้า
อ่องกกอ่องข้อครับ
อ่องคอใส่จ้า
อ่า นี่ครับอ่องข้อครับสองคนนี้ครับหนึ่งสองครับผม
โอ้ งามเนาะ
แมนถุงเข่าก็มี
เพิ่นเพิ่นสูงเท่าใดจ้า
ทำไรขาก็มี ตัวนี้สูงร้อยสามสิบสองครับบวกลบครับ
บวกลบ
บอกลบบอกลบ
โอ้
มันเป็นสัตว์มันตื่นนั่งเชียมันก็หดมันก็ยืด ตามมันนั้นมันนันดะอืม
สถานะมันพร้อมผสมบ่จ้า
พร้อมผสมครับท้องว่างเลยตอนนี้
โอ
อืม้ แมน
ท้องว่างเนาะจ้าเนาะ
แมนแมนแมนเนื้อหนังดี
ถ้าเอาไปก็คือผสมได้เลยแม่นบ่จ้า
แมนครับล่อจับรอบเพิ่นเลย
โอ้
อืมแต่เพิ่นเป็นสัตว์กับอารมณ์ไทโรดครับอยากได้อีหยังก้าวจน
หน้าตาหน้าตาก็ดีเนาะ
เห็นไหมครับ ไอ้ผู้ดีเด้ครับ อืมพูดเบิ่งเพิ่นที่ล่ะผู้ดีบ่สั่น
เบิ่งเขาเพิ่นเบิ่ง
วงขวัญเพิ่นกว้างบ่งามบ่สั่นแต่ว่า อืมเบิ่งหูเบิ่งหยังเพิ่นงามครับเบิ่งก้นเบิ่งดากเพิ่นเอ้ามาเบิ่งก้นเพิ่นแหน่
ท้องใหญ่ดีเนาะอ่างดีเนาะจ้ะ
อื้อดีโพดแล้ว
โอ้
กินหญ้าก็เก่ง
ก้นก็มนเนาะจ้ะเนาะ
ม้วนองลงเลยล่ะครับ ผมบ่ต้องห่วง
สูงเท่าใดจ้ะนี่
ร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองบวกลบบ่จ้ะ
บวกลบ แม่นบวกลบ
โอ้
บวกเพิ่นกินหญ้าโลด
โอ้กินหญ้าดีเนาะขนาดหญ้าบ่มีก็เล็มดีเนาะจ้ะ
ก็แจ้งว่าบ่มีหญ้าให้กินนั่นน่ะเฮ็ดนี่อืมเตรียมหญ้าดีโพดแล้วเบิ่งท้องเพิ่นโลด
โอ้ยอยู่ในกล้องอาจสิบ่อันรายละเอียดอาจสิบ่ชัดคักเนาะ
แม่นใจก็อยากให้มาเบิ่งอยู่
แต่ว่าโตเพิ่นน่ะแบบโตใหญ่เนาะ
แม่นอยากให้มาเบิ่งอยู่คอกพู้นล่ะเออ
ตัวนี้งามอีหลีจ้ะตัวนี้มักนำเพิ่นอยู่จ้ะ
งามงาม งามงามงาม
ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งนำเพิ่นเด้อจ้ะ
มาโลดมาโลดยินดีต้อนรับ
นุ่มเบียร์บ่จ้ะ
แม่นมาโลดยินดีต้อนรับ
นุ่มเบียร์คอกพ่อแสงเด้อจ้ะ
คอกพ่อแสงยินดีต้อนรับทุกคน
บ่ คอกพ่อแสงบ้านกระนวลจ้ะ
แม่น
ถ้าสนถ้าเพิ่นสนใจสิเฮ็ดจั่งใดน้อจ้ะนี่
โทรมาเลย โทรมาเลย เพิ่นสิใส่เบอร์โทรไว้ทางใต้นั่นน่ะ โทรมาโลด โทรมาหาโลด โทรมาถามก่อนก็ได้
โอ้ย
อืม
ไอ้ย่างย่างย่างโชว์แหน่จ้ะย่างโชว์แหน่
มาอีหล่าโซ่จักรอบดู
เออ
เนี่ยเป็นไดเนี่ย
โอ้ผ่านตากล้องสวยเนาะ
แม่นแล้ว
ขึ้นกล้อง
เห็นบ่ซั่นเจ้าว่าขาเขือดีบ่ซั่นท่ายางเพิ่นสวดทรงองค์เอว
รับประกันตำหนิบ่จ้ะนี่
รับแล้วเนาะขาทกขาหยังบ่มีเด้ หางดวงหางดวนบ่มีเด้ อืม
ขอเบิ่งแหน่จ้า
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
กำไลขาก็มีเนาะ
ดีโพด แม่น
โอ
นี่บ่ร้อนดอกน่าเป็นไง
้ แซมซื่อๆบ่จ้ะ
หางแซมครับนี่เขาเอิ้นหางแซมมันเป็นกระจุกกระจุกตัว
บ่
ถืออกถือใจกับติดต่อมาครับผม
อันนี้ของดีมีหน่อยวะจ้ะนี่
ของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยการอยากได้ไม่กันมาหยิบมาจับมาต่อเอาเด้อ
ราคาเกษตรกรแม่นบ่จ้ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ อืม
สำหรับเกษตรกรผู้ที่
สำหรับเกษตรกรเฮาสิเอาไปพัฒนาไปเลี้ยงต่อ
เอ่อ หัดเลี้ยงใหม่เนาะจ้ะเนาะเหมาะเลยเนาะ
แม่นหัดเลี้ยงใหม่เหมาะแท้ๆล่ะเอามาเบิ่งมันดูมาส่งลูกดีบ่ดีมาเบิ่งดูนี่
หน้าก็ดีแล้วจ้ะนี่
อืม หน้าดีหน้าตาดี
เขากว้างดี แข้งขาใหญ่
แม่น
ท้องก็อ่างดีจ้ะยาวดีปานรถไฟเพิ่นว่า แม่นบ่จ้ะ
แม่นแล้ว เบิดย่างมันแต่อยู่นี่แล้ว <laughs> อืมพูนอ่างด่างเลย
โอ้
<laughs> เหมาะสิเป็นแม่พันธุ์
มีตัวเดียวบ่จ้ะมื้อนี้
โอ้มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
โอ้ ขอชมแหน่จ้ะ ขอชมแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้มามัดไปก่อนอันแท่นกล้องไปเบิ่งก่อนก็ได้
นี่จ้าบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ นี่อีกตัวหนึ่งของเพิ่นจ้ะ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันจ้ะ ตัวนี้เปิดแบ่งบ่จ้ะนี่
เปิดคือกันตัวนี้ก็ได้
หังบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
หังบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเนาะเจ้าหญ้าเกี่ยวหญ้าเนาะ
บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดยากเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูช่วงนี้มันสิเป็นหน้านาเนาะผู้ใดเขาก็ไถไร่ไถนากันเบิดแล้วก็ก็เลยอั่นได้ไปเกี่ยวหญ้าก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปดอกแต่ว่าก็บ่ได้อันนี้ดอกเออตัวนี้ก็งามคือกัน
อืม
แบล็คพิงค์เป็นไดชื่อ
โอ้หน้าเพิ่นแหม
เป็นไดล่ะครับ
ลูกหลานมูล่าบ่นี่
อัน
คืองามแท้
งามบ่
สูงใหญ่บ่สูงเท่าใดจ้ะนี่
แม่ ตัวนี้สูงร้อยสามสิบครับบวกลบ
ร้อยสามสิบบวกลบ
แม่น
อ่างบ่จ้ะนี่
เฮ้ยสิเหลือติ
ถ้ามันจั่งซี้มันได้อ่างมันบ่จ้ะ
แม่นครับควายอ่างก็สิบ่ได้สูงปานใด
แต่ว่าใหญ่ยาวเนาะ
แต่ว่าสิใหญ่สิยาวออกข้างข้างออกลายข้างลายยาวสิบ่ขึ้นลายสูงพวกนี้เหมาะเป็นแม่พันธุ์คือกันครับแบบนี้ก็ได้เบิ่งโลดครับ
เป็นอายุจักปีเนาะจ้ะนี่
ตัวนี้บ่ครับตัวนี้เกือบเกือบจะสองปีแล้วครับ
สองปีแล้วน่ะเนาะหนูว่าเนาะสองปีได้อยู่ดอกเนาะ
แม่นสองปีสองปีได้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 
พร้อมผสมเบิดแล้วเนาะนี่ควายเจ้า
แน่นอนอยู่แล้ว
สถานะท้องว่างเด้อจ้า
ท้องว่างแม่สาวเนาะมาจับสัตว์เอาลวดหารอบมันทอนตัวนี้
ผู้ใดอยากได้บ่
อืม แม่นผู้ใดอยากได้สนใจก็ติดต่อมาครับบ่ยากเลยนี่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 เบิ่งในกล่องมันสิตัวน้อยตัวเล็กเด้อมาเบิ่งตัวจริงลวดมาหน้าคอกลวด
ใส่ดากเพิ่นเป็นจั่งใดจ้ะ
เบิ่งก้นเบิ่งดากเพิ่นที่ล่ะน่ะอุ้ยเป็นไดล่ะดากใหญ่บ่ซั่น
ดากก็งามจ้ะดากก็งาม
อืมดากก็งาม
อ้วนพีดีจ้ะ
กว้างที่แล้ว
เลาเกี่ยวหญ้าให้กินแล้วว่ะ
แม่นบ่มีหม้องเลี้ยมก็เห็นอยู่เป็นดินแดงเลี้ยมจั่งใดบ่มีหม้องให้เลี้ยม เกี่ยวหญ้าเอาอาศัยเกี่ยวหญ้าให้เพิ่น อืมคันสนใจก็มาต่อเอาซั่นแหล้ว
ให้โทรมาสอบถามเอาบ่ราคา
แม่นโทรมาสอบถามเอาเลยบอกว่าตัวอันใดมักตัวใดมาถามเอาโลดแบ่งกันก็ได้
ตัวหนึ่งตัวสองบ่จ้า
แม่น ใจดีพ่อค้าใจดีบ่ได้แบบอันนี้ดอกบ่ได้ นี่ ขายแพงขายหยังดอกต่อเอาคุยกันได้ราคาคุยกันได้บ่ยากจักเม็ด
เกษตรกรเนาะ
แม่นว่าผมขอแบ่งไปเลี้ยงแหน่
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นอยากเลี้ยงเนาะ
แม่นคัน
แบ่งแบ่งเพิ่นไป
คันเอาไปเลี้ยงบ่มีปัญหามาเอาโลด ให้ได้ คนเลี้ยงคือกันเนาะ
หน้าก็งามอยู่เด้เนาะ
งาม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 เบิ่งเอาโลดนี่หน้างามบ่ซั่นเจ้าว่า
อ้วนพีดีจ้าตัวนี้
จั่งซี้มันกินหญ้าดีตัวนี้
เออ ให้มันให้มันให้มัน กินหญ้าเบิ่งแหน่จ้านี่
อ๋อ อันนี้มันก็บ่มีหญ้าซั้นแหล้ว อีหล่าไปเพิ่มหญ้าโชว์เพิ่นจักบาทดู
โอ้ยเดี๋ยวสิว่า
ของปลอม
ตั๋วเพิ่นบ่
สิว่าของปลอมอีกละ ของแท้นะจ๊ะ
รับประกันตำหนิบ่จ้านี่
ครับผมคือกันขาทุกขาถอนหางลงหางดอก อืมมาเบิ่งเอา หางก็ได้
โอ้ควายตัวนี้ควายเพิ่นมีแต่ตัวงามๆจ้าควายแม่สาว
งาม
แม่สาวสองตัวอยู่นี่เพิ่นสิเปิด ราคาเกษตรกรจ้า
แม่น แม่น
สำหรับคนที่อยาก เลี้ยงควายเนาะ
แม่น
เลี้ยงใหม่เนาะ
เพิ่นสิเลี้ยงใหม่หัดเลี้ยงหัดหยังเอาเอาไปลองเบิ่ง เอาไปพัฒนาเบิ่งหนังก็ดีพุ่นเด้หนังตึงเปี้ยเห็นบ่ดำดีขนาด
หนังหนาขาใหญ่
แม่นหนังหนาขาใหญ่
อ่างจ้า
ท้องอ่างล่างกระนวลอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรมันก็สิใส่ไว้ด้านล่างอันนี้
โทรมาโลดเนาะ
โทรมาโลดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคันว่าบ่นอนหลับน่ะว่า
<laughs>
<laughs>
นอนหลับก็หลับคือเก่าแม่นบ่จ้ะ
นอนหลับก็หลับคือเก่าคันได้ยินเสียงโทรศัพท์นั่นน่ะบ่ยากจักเม็ด
เพื่อพี่น้องเกษตรกรบ่
แม่นโอ้นี่เพิ่นมีอันนี้พร้อมเด้อพี่น้องเพิ่นมีอันนี้เด้
เพิ่นมีหยังล่ะ
กล้องส่องทางไกลเพิ่น
ใส่
นี่เด้สองอันนี่เจ้าเห็นบ่นี่ นี่ของจอมอยู่ตรงนี้เพิ่นก็มีของเขาอยู่เห็นเพิ่นจั่งซี้ก็ได้
เอ อ หน้าผากกะนูนจ้ะ
แม่น ด้านข้างก็มี
อ่างใหญ่หนังหนาขาใหญ่
แม่นแม่น
ดากมนลึงครึ่ง
แม่นแหล้ว
ปานบ่มทรายข้าว
เออเออ
รู้จักบ่มอยู่บ่จ้ะ
จักบ่มใส่เขาบ่
จั่งใดก็ฝากติดตามช่องเงาะป่า Channel แหน่เด้อจ้า
แม่น
กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า
แม่นแล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาดู๋ๆนั่นล่ะ อืม อย่าลืมติดต่อมาเด้อครับเด้อขอบคุณครับ